เรียนท่านผู้ปกครอง และก็สวัสดีนักเรียนที่รักทุกคน โรงเรียนราชินีบนได้รับอนุญาตจากสำนักงานอนามัย กรุงเทพมหานคร ที่จะทำการเปิดเรียนแบบออนไซต์ ในภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2564 ทั้งนี้โรงเรียนจะเริ่มทำการเปิดแบบออนไซต์ในระดับมัธยมศึกษา ทั้งมัธยมศึกษาตอนต้น แล้วก็มัธยมศึกษาตอนปลาย ตั้งแต่วันที่ 5 มกราคม 2565 เป็นต้นไป ทั้งนี้เพื่อให้เกิดความปลอดภัยกับนักเรียนในการเฝ้าระวังป้องกันและก็แก้ไขในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โรงเรียนมีความจำเป็น ต้องมีแนวปฏิบัติเป็นไปตามมาตรการ Sandbox Safety Zone in School ของกระทรวงสาธารณสุขและกระทรวงศึกษาธิการ ซึ่งโรงเรียนคาดหวังว่าจะได้รับความร่วมมือจากทั้งผู้ปกครอง นักเรียน และบุคลากรของโรงเรียน เพื่อให้เกิดความปลอดภัยสูงสุด ทางโรงเรียนก็ขอขอบคุณมาณโอกาสนี้ ในการที่จะทำให้ทุกท่านได้เข้าใจถึงตามมาตรการ Sandbox ดังกล่าว โรงเรียนก็ได้จัดทำคลิปวิดีโอสั้นๆนะคะ ในการที่จะแนะนำนักเรียนในการปฏิบัติตัวเมื่อมาโรงเรียนใน1วัน แล้วก็ทำให้ผู้ปกครองเนี่ยเกิดความเชื่อมั่น และก็ไว้วางใจว่าเมื่อนักเรียนมาโรงเรียนแล้ว นักเรียนจะมีความปลอดภัยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะก็สำนักอนามัยก็จะเป็นหน่วยงานภายใต้กรุงเทพมหานครนะคะซึ่งมีหน้าที่ดูแลเรื่องสุขภาพของประชาชนทางพื้นที่กรุงเทพมหานครนะคะโดยเน้นในเรื่องของการรักษาแบบปฐมภูมินะคะรักษาเบื้องต้นนะคะแล้วก็จะดูแลเกี่ยวกับเรื่องการสร้างเสริมสุขภาพให้กับประชาชนในทุกกลุ่มวัย แล้วก็เรื่องของที่สำคัญนะปัจจุบันเนี่ยที่เป็นภารกิจหลักของเราก็คือเรื่องของการควบคุมป้องกันโรคนะคะซึ่งตอนนี้สถานการณ์ก็เป็นโรคที่เราเผชิญกันอยู่ก็คือโรคโควิดนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อันนี้ก็จะเป็นภารกิจหน้าที่หลักสำคัญนะคะโดยเรามีศูนย์บริการสาธารณสุขนะคะที่ดูแลประชาชนนะคะเต็มพื้นที่กรุงเทพมหานคร 69 แห่งนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยงานที่เราจะเน้นก็คืองานที่จะทำให้ประชาชนในพื้นที่กรุงเทพมหานครเป็นคนที่แข็งแรงมีสุขภาพดีแล้วก็สามารถป้องกันโรคได้ด้วยตัวเองค่ะ ก็จริงๆแล้วในภาพรวมของประเทศไทยนะคะก็สถานการณ์เนี่ยก็ ดีขึ้นนะคะจากการที่ระบาดในระลอกสุดท้ายเนี่ยนะคะซึ่งเป็นเชื้อที่ค่อนข้างติดง่ายนะคะแล้วก็มีความรุนแรงนะคะเมื่อเรามีการฉีดวัคซีนได้มากเพียงพอเรามีการตรวจมากนะคะเราก็จะเจอคนป่วยแล้วก็สามารถเข้ารับการรักษาได้เร็วได้ฉีดวัคซีนมากขึ้นก็ทำให้คนเนี่ยติดเชื้อแต่อาการไม่มากนะคะไม่มีความรุนแรงเท่าไหร่นะคะทำให้สถานการณ์ทั้งเรื่องของการติดเชื้อแล้วก็การรักษาพยาบาลเนี่ยดีขึ้นนะคะแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยโรคนี้เนี่ย ยังจะต้องเป็นโรคประจำถิ่นอยู่กับเราไปเรื่อยๆนะคะก็เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็คงจะต้องให้ประชาชนมีความเข้าใจในการร่วมมือเพื่อที่จะป้องกันดูแลตัวเองดูแลสุขภาพนะคะเพราะฉะนั้นถ้าสุขภาพเราดีนะคะแล้วเรามีการป้องกันโรคที่ถูกต้องตามที่ทางกระทรวงกำหนดไว้เนี่ยก็จะทำให้ทุกคนปลอดโรคแล้วก็ปลอดภัยได้ค่ะ ก็ ทั้งเด็กทั้งผู้ปกครองอะค่ะสิ่งสำคัญก็คือต้องมีสุขภาพแข็งแรงนะคะตามหลักง่ายๆนะคะก็คือการทานอาหารที่ถูกต้องมีประโยชน์นะคะการออกกำลังกายนะคะแล้วก็ นอนพักผ่อนให้มากเพียงพอนะคะมีอารมณ์ที่ดีก็จะทำให้เรามีภูมิต้านทานนะคะถ้าเราติดโรคอะไรเราก็จะไม่รุนแรงมากนักนะคะแล้วก็ ในส่วนของเรื่องของการป้องกันตัวเองเนี่ยก็อยากให้พ่อแม่ผู้ปกครองมั่นใจนะคะว่าเชื่อว่าทางโรงเรียนเนี่ยคงจะมีมาตรการ ทำตามที่ทางกระทรวงศึกษาและก็กระทรวงสาธารณสุขในกำหนดอยู่แล้วนะคะแต่ก็คงจะต้องเน้นย้ำให้ทุกคนเนี่ยมีการป้องกันตัวเองส่วนบุคคลที่เรียกว่า universal prevention นะคะคือการใส่หน้ากากล้างมือมีระยะห่างเพราะโรคนี้มันเป็นโรคที่ติดเชื้อทางเดินหายใจนะคะมันก็สามารถ ส่งเชื้อกันไปกันมาได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย คุณพ่อแม่ผู้ปกครองนอกจากดูแลสุขภาพเด็กแล้วเนี่ยก็ควรจะแนะนำลูกนะคะถือว่าเป็นแล้วก็ ให้ลูกเนี่ยได้ป้องกันตัวเองนะคะจะได้ไม่รับเชื้อไปนะคะอีกประเด็นนึงก็คือในเรื่องของการฉีดวัคซีนนะคะเราก็อยากให้ สบายใจนะคะว่าวัคซีนที่ทางกระทรวงสาธารณสุขจัดหามาให้เนี่ยเป็นวัคซีนที่มีคุณภาพแล้วก็ปลอดภัยนะคะเพราะฉะนั้นทั้งบุคลากรนะคะทั้งคนในครอบครัวนะคะทั้งตัวเด็กที่ทางกระทรวงสาธารณสุขกำหนดเนี่ยก็อยากให้ได้รับวัคซีนให้มากที่สุดนะคะเพื่อ ทำให้ร่างกายมีภูมิคุ้มกันนะคะถ้าเรามีโอกาสติดเชื้อเราก็จะได้ไม่รุนแรงนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งเหล่านี้ก็เป็นสิ่งที่เราจะต้องอยู่กับเขาต่อไปนะคะแต่อยู่อย่างปลอดภัยแล้วก็อยู่อย่างไม่ทำให้โรคเนี่ยมาทำให้เราเกิดความรุนแรงได้มากค่ะก็อยากจะแนะนำให้สอนลูกนะคะถือเป็นวิกฤตที่เป็นโอกาสที่ทำให้เราได้ สอนเด็กของเราให้ดูแลนะคะป้องกันแล้วก็ให้มีสุขลักษณะที่ดีค่ะ
มีครูเวรรอรับนักเรียนเข้าประตู มีการเหยียบน้ำยาฆ่าเชื้อก่อนเข้าห้องเรียน นักเรียนสแกนใบหน้าและวัดอุณหภูมิก่อนเข้าห้องเรียน ในห้องเรียนมีการจัดโต๊ะเรียนให้เว้นระยะห่างกัน มีการขออนุญาตดื่มน้ำที่หน้าห้องเรียน การเข้าห้องน้ำ ต้องมีการล้างมือทุกครั้ง ทางโรงเรียนบริการอาหารกลางวัน เป็นแบบอาหารกล่อง การรับประทานอาหารกลางวัน ได้จัดสถานที่ให้มีฉากกั้นและเว้นระยะห่างกัน เลิกเรียนกลับบ้านจะมีครูเวรคอยส่งนักเรียน ทั้งนี้ทางโรงเรียนราชินีบนได้ดำเนินการตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุขอย่างเคร่งครัด ซึ่งประกอบไปด้วย นอกจากนั้นหากพบการติดเชื้อในโรงเรียน ทางโรงเรียนได้จัดทำแผนเผชิญเหตุดังนี้